ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับตันอีกแล้ว ช่างเที่ยว วันนี้ช่างเที่ยวพามาแอบดูตลาดต้นไม้ในเมืองชล ซึ่งกำลังนิยมมากเลย คือต้นไม้ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากเลย วันนี้มาฉายเดี่ยวนายช่างไม่ได้มา วันนี้จะพามาดูกันว่าต้นไม้มีอะไรกันบ้าง และตอนนี้ตันอยู่ที่นี่ร้านแรกร้านละเริงแคคตัส
I ain't falling for your cheap tricks, cheap tricks, cheap tricks. Baby, I see you. You be talking all this bullshit, bullshit.
ร้านนี้เป็นร้านแคคตัสนะคะ ชื่อร้านระเริงแคคตัสเป็นร้านแรกเลย ก็มีทั้งอุปกรณ์ขาตั้งแล้วก็เป็นไม้เล็กๆ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวแคคตัสกระถาง นี่น่ารักมากเลยแม่ค้าใจดีร้านนี้น่ารักมีบ้านนกด้วย เราซื้อไปให้นกไหม <laughs> นี่เลย แม่ค้าบอกเพิ่งลงของของเพิ่งมา ยังไม่ได้จัดระเบียบเลยนี่สวยไหม มีหลายขนาดหลายราคา สามารถสอบถามแม่ค้าได้เลยนี่อุปกรณ์ดินเตรียมปลูกของแคคตัสมีสำเร็จรูปหมดเลยปุ๋ยน้ำยาหินสีตกแต่งมีหมดนะคะไปเราพาไปดูแคคตัสกัน
I ain't falling for your cheap tricks, cheap tricks, cheap tricks. Baby, I see you. You be talking all this bullshit, bullshit, bullshit. Darling, I hear it. I ain't falling for your cheap tricks, cheap tricks, cheap tricks. Baby, I see you. You be talking all this bullshit, bullshit, bullshit. Darling, I hear it.
นี่นะคะ อันนี้ก็คือร้านแรกน่ารักไหม ต่อยอดอันนี้น่ารัก ไปดูซิป้าเอ๋ได้กี่ต้นละ ได้กี่ต้นแล้วคะคุณ เต็มตะกร้าแล้วค่ะ <laughs> อันนี้แค่ร้านที่หนึ่งนะ แค่ร้านที่หนึ่งนะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านต่อไปกันนะคะ ได้มาแล้วหนึ่งถุงค่ะ <laughs> คุณนาย นี่นะคะ นี่ก็เป็นพวกชั้นไม้ค่ะ ไม้สัก อุปกรณ์โต๊ะ เตียง เอ้ยไม่ใช่เตียง <laughs> เก้าอี้ <laughs> นี่ เพราะตอนนี้
ชอบเก้าอี้แบบนี้มากเลยอะเป็นแบบเหมือนแบบนึกถึงอดีต
ต้นไม้กำลังเป็นกระแสที่นิยมกันอย่างเยอะ ผู้คนหันมาปลูกต้นไม้กันเยอะมากเลยค่ะ ก็เลยทำให้ถนนเส้นนี้ นี่ที่ตันบอกแยกนินจา
โบราณ
<laughs> แถบนี้ทั้งแถบเลยก็จะเป็นต้นไม้อุปกรณ์ต้นไม้ดินกระถางอะไรปุ๋ยอะไรมีทุกอย่างเลยนะ แวะมาเที่ยวมาชมกันได้ค่ะ ใครที่เข้ามาที่ตัวชลบุรีนะคะ ไม้ด่างไม้กระแสไม้อะไรมีหมดนี่ เมเปิล
I ain't falling for your cheap tricks, cheap tricks, cheap tricks. Baby, I see you. You be talking all this bullshit, bullshit, bullshit. Darling, I hear it. I ain't falling for your cheap tricks, cheap tricks, cheap tricks.
ไปค่ะ
Baby, I see you.
อันนี้พาตันพาเดินดูรอบนอกนะคะทุกคนไม่ได้เข้าไปทุกร้านนะ นี่แป๊บนึงสิ มาเที่ยวเดินเล่น น่าจะได้เสียตังค์กัน <laughs> แล้วก็มาถึงร้านนี้นะคะ S Coffee ไปกินกาแฟกัน ที่เราสแกนได้ใช่ไหมคะพอดีเงินสดหมด <laughs> ช็อปจนหมดเลย โอเคค่ะ ป้ากินอะไร ร้อนมากเลย
มีเมนูไหม
อ๋อ นี่ไงมีอยู่ตรงนี้
เขาก็ยัง อ๋อ
อันนี้เป็นผลไม้
อ๋อเป็น บูฮาวาย
เอาบูฮาวายกับชาพีชเย็น ก็จะละลานตาไปหมด เฮ้ น้องนอน พักกินกาแฟกัน ไป เครื่องดื่มได้แล้วที่หน้าร้านนี้ลองตัวเอไปเอได้อะไรคะ ไป พาไปละเลาะชมกันต่อค่ะ นี่กระถางนี่อันนี้บอนสีบอนสี เงียบเลย สดใส อะไรเป็นอะไรบ้างไม่รู้ขออภัย รู้จักชื่อเป็นบางต้น นี่ New Wave Bubble ซาวิซ่า นี่โรสแมรี่ ตันเคยปลูกแล้วแล้วมันตายอ่ะ
มันเป็นต้นประเภท
มันเอาไว้ใส่แบบพวกสเต็กไงมันมีกลิ่นหอมไง
อ๋อ
โรสแมรี่ นี่ก็เป็นดินนะคะ ไปเป้าหมายต่อไป เราจะพาไปดูร้านกระถาง อันนี้เหมือนมะยมไม่ใช่
วันนี้ดินมังกรเงินสวยเชียว
นี่มังกรเงิน นี่ก็ส้มไม้มงคล นี่ หลากหลายมากมาย ใครว่างแวะมาชมกันได้เลยนี่นี่นี่เหมือนของบ้านเราเลย บ้านเรามีนี้ นี่ก็ดินปุ๋ยนะคะเหมือนนี่ร้านกระถาง เรามาช่วงที่พี่เขาลงกระถางกันพอดี แอบก่อน นี่อุปกรณ์ เราจะมาดูไม้ค้ำยัน
หมด
<laughs> นี่นะคะไป นี่ตามนี้เลย นี่ ดูข้างบนด้วยนะข้างบนก็มีนะ กระถางน่ารักน่ารักเต็มเลยค่ะ เพียบเลย นี่
แต่ตั้งแต่ตอนนั้นผมหมด
ปุ๋ย ปูนแดงอุปกรณ์
คุณ
ตุ๊กตาแต่ง
โอเค
มีหมดนะคะทุกคน
อยู่แบบนี้
แต่เอ๊ะ
นี่
น้องน่ารัก ฮัลโหล น่ารักมาก นี่สำหรับไม้เลื้อย ไม้ปีนป่าย ดินค่ะ ดินแคคตัส ดินหินภูเขาไฟ หลายไซส์ดินมูลเผา ปุ๋ย มีเยอะเลยนะคะ นะคะมาถึงล็อกนี้ ไปสุดถึงนู่นนะ ดันพาออกมาดูตรงนี้ค่ะ นี่ไอ้ท่อนนี้เอาไว้ใส่แบบนี้สำหรับไม้เลื้อย ก็จะอยู่ได้ยาวเลยนะทีเนี้ย ต้นมันใหญ่ สดชื่น วันนี้เราพามาพบความสดชื่น ตามต้นไม้ก็จะมีป้ายมีราคามีชื่อบอกอยู่นะคะ เบอร์กิน ไซใบสัก ไซด่าง
I ain't falling for your cheap tricks, cheap tricks, cheap tricks.
แป๊ก นี่
Baby, I see it.
เราก็
You be talking all this bullshit, bullshit,
นี่เสือตาล
bullshit. Darling, I hear it. I ain't falling for your cheap tricks, cheap tricks, cheap tricks.
เราต้นใหญ่
Baby, I see it.
สวยเลย
You be talking all this bullshit, bullshit, bullshit.
ต้นไม้เยอะมาก มีขนุนน่ารัก <laughs> ซื้อขนุนนะ ร้านนี้น่าจะโดนใจใครหลายๆคน กระถางก็มีเยอะนะคะ หลายไซส์หลายขนาดหลายสี แล้วแต่วัตถุประสงค์ของคนปลูกเนาะว่าซื้อไม้อะไรไปปลูกเนาะ เบอร์กิน
You be talking all this bullshit, bullshit, bullshit. Darling, I hear it.
โทรศัพท์คุณยาย โอ้ยสดชื่นมากเลย ไม่ได้ซื้อนะ งบน้อยอ่ะ แต่มาเดินดูก็ชื่นใจ นี่ อมชมพู
I ain't falling for your cheap tricks, cheap tricks, cheap tricks.
สวย มาก น่ารัก
Baby, I see it. You be talking all this bullshit,
เจอขนุนอีกแล้ว
bullshit, bullshit.
ลูกใหญ่มาก <laughs> ขนุนทอง
Darling, I hear it.
โอ้ยสเตลล่าไซแอ
I ain't falling for your cheap tricks, cheap tricks, cheap tricks.
น
Baby, I see it. You be talking all this bullshit, bullshit.
เป็นไงคะทุกคนสวยไหม ถ้าถูกใจก็แวะมาเที่ยวมาช็อปกันได้นะคะช่วงนี้แล้วแต่ละร้านเขารับคนละครึ่งด้วยนะ สดชื่น มีเครื่องดื่มมีอะไรด้วยนะ แต่ถ้าเกิดมาวันธรรมดาคนก็จะน้อยหน่อยค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์อ่ะก็จะเยอะหน่อยถ้าเกิดมาข้างหน้าแล้วไม่มีที่จอดรถพอถึงแยกไฟแดงให้เพื่อนๆเลี้ยวขวาเข้าไปได้เลยค่ะมันจะมีลานจอดรถข้างหลังนะสำหรับรถที่สูงหน่อยสามารถจอดได้ค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นรถเล็กมันขึ้นไม่ได้เพราะทางขึ้นอ่ะมันสูงมากเลยค่ะ แต่ก็ที่ข้างหน้าส่วนใหญ่จะเต็มเพราะว่าพี่เขาก็จะลงของลงต้นไม้อะไรกันด้วยรถก็จะเยอะเนาะแต่ถ้าเกิดใครรถสูงไปสะดวกไปจอดข้างหลังได้เลยค่ะแล้วก็เดินเที่ยวได้เลยไม่ต้องห่วงรถเนาะ ขนุน ขนุน ไปดูป้าเอกัน <laughs> และนี่คือสิ่งที่ได้กลับไป นางบ่นว่า ไม่น่าเอารถเก๋งมา <laughs> อันนี้คือวันธรรมดานะคะทุกคน นี่อันนี้ไม่รู้ต้นอะไร นี่เลยอ่ะชมบรรยากาศอีกทีหนึ่ง ชอบกันพอละตังค์หมดแล้วค่ะวันนี้ได้ดินกลับบ้านเพียบเลย ถ้าใครว่างๆก็แวะมาช็อปกันได้นะ นี่ดูบรรยากาศข้างหลัง ร้านกระถาง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เขาเดินไปส่งบิน
เอาเลย นี่ คนซื้อเองเข็นเอง ชุดเอา ไปค่ะเดี๋ยวขอตัวไปเข็นของขึ้นรถก่อนทุกคนไปขนของก่อนตอนนี้แดดร้อนมากแล้วไม่ไหวละถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะ เดี๋ยวตันจะพาเดี๋ยวคลิปหน้าตันจะพาไปเที่ยวไหนในชลบุรีใกล้ๆถ้ามีเวลาว่างนะเดี๋ยวตันจะทำคลิปสั้นๆมาฝากนะคะทุกคนไปค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ